พามาดูการให้อาหารไก่ของตาเรานะ ตาเราก็คือพ่อเรานี่แหละ เราเรียกตา
ผมก็เลยให้นิดดู
มันไม่มีลมเลยวันนี้ร้อนมาก
นะครับ
แกก็จะเอา แกลบออกจากข้าวออกจากอาหาร
ได้อยู่แล้ว
นี่นะ ใช้พัดลมเป่า
มันออกแบบมาแบบนี้มันก็จะป้องกันเงินอุดหนุนพระปริยัติธรรมก็ได้เต็มไม่เต็มหมด
โอ้ยลมพัดไปทางเดียววะ
นี่กระบวนการที่ผมชี้ให้เห็นว่าตั้งแต่ต้นทางระหว่างทางมีเจ้าหน้าที่ทุจริตนะครับเราไป
ไม่ได้ลมเลยตา อย่าถามหาลมไม่ได้ลม
จับกุมนะครับแล้วก็ไต่สวนชี้มูลความผิดสุดท้ายก็มีมาตรการที่มันออกมา
ไม่ได้ลมเลยเนี่ยนิ่ง แล้วเข้าไก่
แล้วก็ไปยึดทรัพย์นะครับก็ตอนนี้ไต่สวนร่ำรวยนะครับอดีตผอ.
นี่มันแล้วผมนะ
สำนักพุทธของเรา วงเงินก็700-800 ล้านนะครับ คนที่เขาหนีออกไปนอกประเทศ ก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็ติดตามอายุความ
อันนี้ เข้าปลายอันนั้นเข้าเพื่อ
ถ้าในคดี หลังจากปี
ผสมเดี๋ยว
โอ้ใช้พัดลมเป่าเอา
2554อายุความสะดุดหยุดอยู่นะครับ นับจากวันที่เขาหนีเลย ใช่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นก็หนีตลอด คุณจะหนีก็หนีตลอดชีวิตไป ก็แลกกันทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าแล้วเวลาเจอทำคดีใหญ่ๆเจอ
ติดบ่ล่ะ
โอ้ยหดนะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ระดับเนี่ย ผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้มันอาจจะมีการวิ่งเต้นมี ใช้ต้นสายเข้า
เอ็ดเผื่อนี้นะ
การตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็จะมี
จน
จน
เจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายไปดูที่ว่าพยานหลักฐานที่มีการกล่าวหานั้นเนี่ย
ภาษาเผื่อ <laughs> ภาษาผิดเหรอ
ภาษาผู้ไทยนั่นแหละ
เป็นยังไงบ้าง
ภาษาพุทธไทย
จนเขา
ร้องกัน
เอ๊ะถ้ามันเอ๊ะเผื่อ
หรือเปล่ามีพยานหลักฐาน
เอาขี้แกบอ่ะ
ถ้าเพียงพอ
เออ
เจ้าหน้าที่
เอาแกบอ่ะ
เจ้าของเรื่อง อย่างน้อย2 คนเวลาลงไปตรวจสอบเสนอผอ.อย่างน้อย3แล้ว ถ้าเริ่มมันมีมูลเข้า
ล้นแล้วตาโอ้ยพอดี
อนุกรรมกร ก็ประกอบด้วย
รถกับน้องเฮน้องนี้ก็เดี๋ยวไก่ก็กิน
กรรมการปปช. และผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายมีอัยการมี อดีตตำรวจบ้างมีผู้พิพากษาบ้างนะครับเป็นองค์คณะผู้ทรงคุณวุฒิอย่างน้อยถ้า
โอ้ยน้องนี่ก็มาถ่ายเอา
ไปที่ศาลรวมเป็น10เป็น13 คนพิจารณาว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ผ่านผอ.และผ่านอนุชุดนี้
จนน่ะ จนเขาติ
เขาเห็นด้วย นะครับ ถ้าเห็นด้วยพยานหลักฐานพอ
เอาแล้วดาราเนาะ หล่อป่านนี้เอาเอส
เสนอตั้งไต่ เสนอตั้งไต่สวนที่บอร์ดอีก9 คน
โอ้ยเอามันตรงๆ
รวมเป็นเท่าไหร่22 23 คนแล้ว บอร์ดบอกว่าโอเคพยานหลักฐานเพียงพอ
จนเข้าติ
ที่จะ ตั้งไต่สวน
เอาให้ไก่กินเอาขี้แกบมัน
พอตั้งไต่สวน
จนที่แกบ
อ้อเตอะ
ถ้าเป็นเรื่อง
อ้อ
เอาขี้แกบอ้อ
ระดับรัฐมนตรี เป็นคณะกรรมการปปชที่จะไปสอบสวน
เขาเรียกว่าเอาที่แกบ
เอาข้าวรีบอ้อ
ก็พิจารณากัน นะครับ พิจารณาเสร็จถ้าเห็นพยานหลักฐานเพียงพอที่จะชี้มูลความผิดได้นะครับเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ทั้งวินัยทั้งอาญา
เอ็ดจักรอบ
คุณจอลองดูครับในความเยอะ
เป็นวัน ร้อนเบิกอยู่ร้อนนั่นแหละ
เพิ่มรวม23 24 คนไปกลับมาพิจารณาด้วยความรอบคอบเพราะ การจะกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ผิดทั้งวินัยทั้งอาญา นะครับเพราะฉะนั้น
อุ้ยทานนะมี่
มันกระยานคนมัน
เอาก็มาพร้อมคนนี่แล้ว
โอ้ไปจีนถ้าถ่ายเอาพวกถ่ายก็ดิมัน จะไปก็เริ่มเบิดไก่ก็ดิมันยาน ไก่มันย้านคนมันก็มีได้ไก่แล้ว ก็เห็นแต่ ได้แต่คนนี่แหล้ว
ตามคนนะเดี๋ยวไก่มันก็มา จักงานนี่พื้นที่ข้อไก่เจ้าน่ะ
จริงแล้วมันก็มีเป็นงานกว่าสองงานพูดบ่
สองงาน
งาน ว่าอยู่เนาะ ที่2 ไร่เนาะ
ที่2 ไร่ แบ่งให้ไก่ครึ่งหนึ่ง
มีพวกเครื่องละ
มาละ พักเทิงพักเทิงข้าว เออเป็นจุดๆไปนั่นนี่แต่
มันจะไม่เตะเดี๋ยว
มันจังมีตีกัน
แต่มันห่อเดียวมันเตะเดี๋ยว
เสียงเพลินอ่ะเสียงกระรอก
เสียง นกกระเว้า
นกกระเหว่า ในภูเขาไว้เฮ้มันเต้นพร้อมเอาดินมาตะกะเลยนี่นะ
ดินที่เขามาลอกคลองนี่เด้
อ๋อ
ขอเขามา <coughs> ลงเป็นผู้เฝ้ารถให้เขาเนาะเขารถในครัวมาจอดอยู่ตรงนี้
เออแล้วกับเพื่อนเฮอค่าเฝ้าสามรถ
สามรถสี่รถแล้วจะหันกับแม่นแต่เฮ้ยเขาขี่เฮ้ยละ
อืม
เลยแต่โสมันโอ้
ก็ เว้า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 
มันมากินมันจะควบ
ได้ยินแต่เสียงเว้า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  กาเว้า
ไก่มันก็ย้านคน
เดี๋ยวออกไปถ่ายข้างนอก โอ้ยปิดลัดอีกแล้ว อยู่ในสุ่มไก่ เอาก็ได้สองตัวมันไม่ตีเดียวดิ
นี่ลูกมัน
อ๋อลูกมัน
แม่มันปะแม่มันผัดมันนอนอยู่ในกอกตัวข้อ
ให้ตามสุ่มไก่อันนี้ไก่ชน
คือเราถือว่าเราเป็นบริษัทที่เกิดที่จากเมืองไทยแต่ว่าเราก็ต้องบอกว่าเราเป็นทีมที่ดีใจมากๆ
ไก่ชน
เกิดงามมันต้องอัพไป
นะครับเราสามารถ ติด
ตั้งเรียนเดียวผู้ได้อย่างถ่ายเอา
ธุรกิจ SaaS เนี่ยเราชนะเขาได้ในเมืองไทยมันก็ไม่ได้ต่างจากการไปชนะเขาที่ไหน SaaS เนี่ยถ้าดู
เออเบิดเราบอกเอ้ยยัง
overall เนี่ยก็คือค่อนข้าง
ไก่อีบเด้อ
sustain เลย
ไก่เจี๊ยบเด้อ
เรียกกันเขา
GPT Platform เนี่ย
ที่จะได้ผสมมัน
มันคือเป็นการก้าวกระโดดอย่างมหาศาลของคอมพิวเตอร์
ไก่เจี๊ยบไก่เจี๊ยบไก่เจี๊ยบ
ChatGPT เนี่ยมันก็คือ transformation ของธุรกิจของเราแล้วก็แชทบอททั้งหมดในเมืองไทยเนี่ย
ไก่เจี๊ยบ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 
product ของเราเนี่ยจะเป็นเรื่อง AI ที่มีประมาณ 20 กว่าล้านคนที่ใช้
ฟ้ากินเขาเดี๋ยวกับผลมา
เดี๋ยวฝนมาแล้วเนี่ย
service ของเราอยากจะขอให้รัฐบาลเข้ามา encourage อย่าโฟกัส
ใช่ฝน
มันเอาเอื้อแล้วนี่เขาไก่
แค่ธุรกิจที่เซ็กซี่
ข้างบนไหมฝนจะมาแล้วพ่อเลยรีบให้
น้อยนะ
ว่าหลังจากที่คุณวิโรจน์ลงประเด็นในเรื่องนี้นะครับผมคิดว่า
ไก่ค่ะ
วันนี้
ให้อาหารไก่ตอนเย็นนะ
คือทั้งหลายให้ความสำคัญ ผู้ประกอบการเองก็ออกมานะครับ
ต้องถ่ายไกลๆค่ะถ้างั้นเขาตกใจเขาจะไม่มากิน
ที่เขาทำดีนะครับคนที่เขาทำถูกต้องเขามายื่น
อาหาร
ให้ข้อมูลอะไรต่างๆเยอะมาก
ที่เราให้ไปนะ
ปปชเองเราก็ลงเรื่องนี้ไว้
นู่นมีเยอะเลย หลายโซนอยู่ตรงนู้นทุกจุดให้อาหารเป็นจุดๆไปค่ะ
นะครับมีสำนักสืบสวนและกิจการพิเศษ เก็บข้อมูลไว้
เขาจะได้ไม่ตีกัน
ผมคิดว่าณขณะนี้เราได้ข้อมูลพอสมควร
ไม่แย่งกัน
นะครับ ถามว่าแล้วถ้ามีเรื่องยื่นร้องเรียนเข้ามาเนี่ยปปชทำเองได้หรือเปล่า
นะคะ
ถ้าพยานหลักฐานในขณะนี้เพียงพอนะครับ
ไก่อารมณ์ดีค่ะ ที่นี่ไก่แฮปปี้
ด้วยเหตุอันควรสงสัย ก็ต้องได้
มีที่ให้เขาวิ่งเล่น
ดำเนินการสอบสวนและไต่สวนได้
ส่วนตัวเล็กๆนี่ก็ต้องขังไว้ก่อน
ในวันนี้นะครับผมเรียน ผู้ประกอบการ
จิบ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 
เจ้าที่ของรัฐทั้งหลายนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรต่างๆถ้าท่านมีข้อมูล
ก็มีผักจากตลาดนะคะแล้วก็ข้าวที่จะให้
ท่านอยากให้ การดำเนินการในเรื่อง
ลูกไก่ อันนี้เป็นลูกไก่กำพร้าเพราะว่าเขาขายแม่มันไปแล้ว
การเรื่องสืบสวนได้ผลเด็ดขาดจริงๆท่านส่งข้อมูลมานะครับ